สรุปยังงงกันอยู่ไหมครับ มีใครงงสงสัยอะไรไหม ถ้าไม่มีพรุ่งนี้จะได้ลุยด้านลุยเรื่องนี้ไปเลย โดยที่พี่อาจจะไม่อยู่ด้วยซ้
อ๋อถ้าเราต้องแจ้งล่วงหน้าใช่ปะ
พี่เนียงงครับ
ำงงว่า
ของจริง
พ่อพ่อ
พี่พี่เนียงงไม่เหรอพี่
หาเรื่อง
พ่อ
ง
งเงียบยังไม่ได้พูดเที่ยอะไรเลยพาขึ้น
ชมเลยพ่อชมเลยชมเลย
เดี๋ยวนะไอแลนด์เดี๋ยวกูจะพูดให้หมดเลยนะแรกอะ
เรื่องอะไรอ่ะไม่อยากรู้เลยอ่ะพูดเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรอ่ะเรื่องอะไรอ่ะพ่อ
เอาเปล่า
พี่ต้องเข้ามาอยู่แล้ว พี่ต้องไปคุยกับ Over
ว้าว ว้าว Over มาวะ
มีใครอยากไปเจอ Over ไหม
หนูหนูรู้หนู
ผมผมอยากเจอครับ
ไอเหนือใส่หมวกทำไมเนาะ
รู้จักใคร เราไม่รู้จักใครตอนไหน
นะอยากเจอ Over นี่คือนี่คือแปลความหมายดีๆนะ
ที่นู่นที่นู่น
ไม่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 
เรือตลก
แปล
ตีกับ Over เหรอครับ
เดี๋ยวเออแปลความหมายดีๆอยากเจอ Over นี่คือแปลความหมายดีๆนะ
ไม่ อยากเจอ ที่รู้จักเฉย
หนุ่มเก่าหรือเปล่า
ๆไม่จะได้แนะนำเขาได้ยังไง จะได้แนะนำเขาเอ้ยตรงนั้นนี้นะคะ
จำไม่ได้แล้วจะพูดจำไม่ได้แล้วโอเวอร์
บอกพี่ดำมาแล้วครับว่า
จำไม่ได้แล้ว
ถ้าถ้า Over มาผมมีเรื่องจะคุย Over ครับ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
คุยอะไรกับเขา
อันนี้อันนี้มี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 เรื่องที่ต้องขอบคุณเขาครับสำหรับตัวผมนะ
อ๋อ นึกว่าจะออกจากแก๊งนี้ไปอยู่ Over อีก
โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
Over บรรลุธรรมเหรอหรือว่าไง
ใช่ครับเป็นเรื่องที่ต้องขอบคุณครับเรื่องเรื่องส่วนตัวครับ
ทำไมเหนือมันใส่หมวก
เตรียมตัวไว้เลยกูว่าแรงกระแทกก็จะมาถึงพวกเราแน่ๆ แต่ก็ดีถือว่าได้สนุก
แรงกระแทก
พี่ได้เตรียมเงินก้อนนั้นไว้ละ
ผมก็อยากเล่นเหมือนกัน
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปทางไหนก่อนนะ ก็ต้องแล้วแต่ตาม story เขา
แต่ว่าโอ้โหแต่ว่าอันนี้นะครับผมรู้ไปทางก่อนเลยว่าถ้าเขาขึ้นแก๊งสิบแบบผมอยากจะดูว่าเขาจะอันนี้ยังไงครับถ้าแก๊งที่เป็นแบบอยากจะเอาเขาแล้วเขากดตั้งแต่สิบคนเนี่ยอยากอยากรอดู
เขาโดนกดมันจะยังไง
ผม ผมจะรอดูดีกว่านะว่าแบบว่าแบบระดับ Over จะทำยังไง
แต่ถ้าคนไปกดเขานี่ก็ใจเหมือนกันนะ เพราะถ้าเขาขึ้นมาได้เนี่ยมันก็บันเทิงนะ
ก็พ่อผมบอกจะเอาแบบนั้นไม่ใช่เหรอตอนแรก
เอาไงเรากดเขาก่อนไหมล่ะเราอยากเกิดไหมล่ะ เอาไหมเอาไหมล่ะมันมีอยู่สองอย่างคือเกิดเกิดไปเลยแก๊งแตกไปเลยใช่แก๊งแตกไปเลย แค่นั้น
หนูว่าหนูว่าเขาจะไปจบสภาพี่ เพราะว่าเรื่องถึงสภาไงก็ห้าแสนอยู่ดี ก็ยอมเสียห้าแสนแล้วก็ขึ้นคนได้อีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
เออว่ะ ใช่
ก็จบไปเรื่อยๆเสียน้อยกว่าอยู่แล้ว
อีกปุ๊บขอจบเลย
ใช่ใช่มีเรื่องปุ๊บจบสภา
เราต้องทำตัวเป็นเป็นเจ้าเมืองที่ดีสิวะ เราต้องแบบ welcome อ่ะไฮแมซาคุณแมซาอะไรเงี้ย
ข้าวไหมครับข้าวไหมครับมีข้าวไหมไปส่งไปส่งไปส่งแลนไหนครับ
ใช่ไหม เออ
ไปส่งแลนไหนครับเดี๋ยวไป
ดูแลเขาหน่อย
อ่า อยู่ให้เป็นอยู่ให้เป็น
ใช่อยู่ให้เป็นไปก่อน
โอเวอร์มาขอยืนแลน
ต้องอย่างนั้นใช่ไหม
เป็นครับยกให้เลยครับยกให้ครับเดี๋ยวผมไปฝั่งนี้ครับผมครับ
กลับไปบางนาค่ะ
บางนาเงียบกิ๊บอะตอนเนี้ย
ห้านาทีสุดท้าย
แต่ก็นั้นอยู่นะยามาก็ไปยืนก็หลายแก๊งอยู่นะ
มันเหมาะกับเป็นที่ประชุมมากๆเลยมันเป็นหลืบ
เออ มีคนถามว่าสรุปเรายืนที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเร็วดีอะ
มันเร็ว
ไปบางนาอยู่ทั้งเวลาแบบมีประชุม
ประชุมเวลาประชุม
แต่จริงๆนี่มันสะดวกดีนะ ง่ายดี
ใกล้โรงพยาบาล
แล้วเชื่อไหมว่าเรามายืนตรงเนี้ย มีโอกาสที่สยามเนี่ยต้องยกออกทั้งอันเลยนะ
แตกเหรอลุง
อะไรนะ
น่วงน่วง
มันจะหน่วงนะ
เพราะว่าพอเรามายืนไม่เท่าไหร่ นี่ฝั่งนู้นมันก็มาหากันหมดเห็นป่ะ
เออ
นั่นแหละ
แต่ว่า
เป็นปัญหาอยู่
ปัญหาเวลาผมมาผมกระตุกมากเลยครับ
ก็นี่ไงต้องแก้กันอยู่เนี่ย
ยกออกยกออก
ถ้าแก้ไม่ได้คงต้องเอาออก
ไม่ได้เอาพื้นที่ออกนะ เอาเราออก
ให้ต่อไหมครับบอส
วันนี้บะมาว่ะ
กลับไปบางนาที่เดิม
วันนี้บะมาว่ะ
กลับไปบ้านนะ
มาว่ะวันนี้
หรือว่าสร้างแลนด์เพิ่ม
โอ้โห
แล้วก็กลับบางนาที่เดิมครับช่วยให้เมืองลดกระตุกครับ
สร้างแลนด์อยู่แบบหอดูดาวอะไรเงี้ยครับ
ดูดีๆนะโอเวอร์อยู่ที่ไหนโอ้ยที่ถ้าโอเวอร์อยู่บางนาห้าพยัคฆ์อยู่ไงวะ
โอ้ my god
ถ้าพยักยาว
เจิมก่อนใคร
ตอนนี้ผมอยากรู้ครับสีสูทโอเวอร์ใช้สีอะไรครับ
ต้องใช้สีดำสี
แค่นี้เลยครับแค่นี้เลย
โอเค
เดือดอยู่เด้อถ้างั้น
ดีกันแย่งสีสูตรก่อนเลยอะตอนแรก
ปาร์คโอเวอร์เลือกสีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองแค่นั้นแหละ
เออแย่กันเลย
เวชีกเอาเวชีก
เหลืองดำ
ไปฉีก
สีเหลืองว่ะ
Yellow
โอ้โหแล้วทองสุกซัดกับ
เบอร์สีดำยังลองเสืองบ้างเหรอ
น่าเป็นชาวบ้านชาวบ้านสามชาวบ้านสี่มาก
ชาวบ้านสี่ผมจะยอมทิ้งงานทิ้งการ
ชาวบ้าน
ไปดูบ้าง
ชาวบ้านไม่น่าได้โดนน่าจะโดนหน่วยสวัสดไล่ออกหมด
โอ้
เอาเอารถร้อยโลไปหมดเนี่ย
เพราะว่า
สวัสดมาด้วย
ถ้า เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมัน
อ๋อตุกเออใช่โอ้ยี่ห้ายี่ห้า
หน่วงไง
ทำดี
ห้าสิบ
ขนาดเมื่อกี้ใน airdrop ก็
แค่แม่ง four king ว่ะหนึ่งสองสามสี่เราจะได้อยู่สัก king ไหมเราจะได้เป็นหนึ่งในใน four ไหมเราหนึ่งใน four ไหมเราถือว่านับไหม
คิงรวยคิงรวย
คิงรวย
จริงจริงจวยอะไรเงี้ย
ถ้าถ้าไล่ tier นี่คือเราอยู่ปะวะแต่
อยู่ปะวะ
เรา
จะขอบเราอยู่ไหม
เราแรงสิบห้าพี่เราเราตีกับดาวยั่ว
เราเราตีเรายั่วเราต้องตีอะไร
เราเราแรงสิบห้าก่อนตอนนี้เราอยู่แรงสิบห้าไม่ได้
สมมติว่าสมมติว่าอยู่ดีดำโอเวอร์เดินมาหาพี่แล้วบอกว่าผมต้องการใส่สูทสีเหลือง
เฮ้ย
รู้คำตอบ
น่าสนใจ
เปลี่ยนครับลองเปลี่ยนสีเลยนะ
เปลี่ยนเรา
ตีจะชนเลยเหรอ
สบายเลยดำเดี๋ยวพี่จัดให้เลย
นเองพี่ห้าแสนเอง
เอาเหลืองไปเลย
เรื่องเล็กๆให้กันได้
จริงสีด
พี่อยากใช้สีลุ้งมานานแล้วเราไม่รู้ตัวเลย
เราลุ้งเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นลุงเลยเหรอเปลี่ยนเป็นลุงเลยเหรอ
ใช่ ขอบคุณมากที่มาใช้เหลืองนะพี่อยากใช้ลุ้งมานานแล้ว
เขาให้ สองเฉดไม่ใช่เหรอลุงเขาให้สองสี
ลุง
อุ๊ยไอดีสิบเก้าอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ้าวคุณมาหายไปดูสยามสิ
เอ้าอ้าว
เฮ้ย
อ้าว
ไวขนาดนี้เลยเหรอพูดปุ๊บหายเลย
พูดปุ๊บเอาออกปั๊บเลย
เดี๋ยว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 
อ้าว
อ้าวบอส spoil เหรอ
งานไวเกิน
งานไวมาก
หนูก็ไม่ได้ดูหนูก็หันทางนี้ไงแล้วพอพี่สลีปบอกเอ้าเอ้าเออว่ะ
อ้าวบอสบอส spoil เร็วมาก
บอส spoil
ก็ไม่
หายหน่วงหายหน่วงอุ้ย เอฟ พี เอส ขึ้นก็ขึ้นหมด
ชูจังอะ
งานไว
ชูด
ก็สยามที่รักของเราหายไปกับทันตา
แต่ชูจริงนะแบบ
สยามไปเลยเหรอ
เฮ้ยเราไอ้ตรงจุดขายของอะไรยังอยู่ไหมอ่ะ
World Market หาย
เฮ้ย เฮ้ยหายหมดเลย
Oh my god
โอ้หายหมดเลย เฮ้ยตู้ขายหวยยังอยู่อ่ะ
เหลือตู้หาย
ขายหวย
แล้วตรงนี้อ่ะ
Oh my god หายจริง
เออแล้ว World Market ฉันล่ะ ที่เบิกรถ spoil จัด
เด็กๆแบบเจอของใหม่อ่ะเออไม่ไม่งามันเด็กๆน้อยเลย
พูดปุ๊บออกปั๊บ
มันยังอยู่ไหมอ่ะ World Market
ยังอยู่แต่เรามองไม่เห็น
อ๋อ
โดนปิดตาค่ะ
เนี่ยต้องมายืนตรงเนี้ยพี่ไม้เอกยืนใกล้ๆอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มันจะมีให้กดอยู่เห็นปะเนี่ยมันจะมีให้กด
กล่องสุ่มก็ยังอยู่เด้อ อยู่ครบเลย ก็ดี ไม่ต้องสวยหรอก ถ้ามันทำให้หายหน่วงอะ
เดี๋ยวใครใครคุณมาเหรอ
ใจฟูครับ
พี่ไปหาพี่ดำก่อนนะ
ครับ เจอกันครับ
ครับ
ต้องให้เอาจริงใช่ไหม พูดดีไม่ฟังใช่ไหม เห็นเขี้ยวข้างหลังนี่ไหม ต้องให้ใช้มันใช่ไหม ที่จริงไม่อยากจะร้าย ไม่อยากทำร้ายใครเลยสักคน คิดให้ดีๆนะน้อง